วันนี้อยากจะ แบ่งปันพี่น้องในพระธรรมหนึ่งโครินธ์นะครับ บทที่หนึ่งข้อสามถึงข้อสิบนะครับ พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสามถึงข้อสิบ กล่าวไว้ดังนี้นะครับ ขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าของข้าพเจ้าในเรื่องท่านทั้งหลายเสมอ เพราะพระคุณของพระเจ้าซึ่งทรงประทานแก่ท่านทั้งหลายโดยพระเยซูคริสต์ เพราะท่านทั้งหลายพรั่งพร้อมด้วยทุกสิ่งทุกอย่างโดยพระองค์ คือพร้อมด้วยวาจาและความรู้ทุกอย่าง โดยว่าพยานเรื่องพระคริสต์นั้นเป็นที่รับรองแน่นอนในพวกท่านแล้ว เพื่อว่าท่านทั้งหลาย <coughs> จึงมิได้ขาดของประทานเลยในขณะที่ท่านรอคอยการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระองค์จะทรงให้ท่านมั่นคงอยู่จนถึงที่สุดเพื่อให้ท่านปราศจากที่ดีที่ติในวันของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระองค์ได้ทรงเรียกท่านให้สัมพันธ์สนิทกับพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราขอให้ท่าน เห็นพร้อมกันในทางวาจาและไม่มีการแตกแยกกับ กันระหว่างพวกท่านแต่ขอให้ท่านเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในทางความคิดและตัดสินอย่างเดียวกันเอเมน ครับ ให้เรา จบใจอธิษฐานนะครับการพระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่จะทำให้เราทั้งหลายได้รับ การเจิมที่เต็มล้นด้วยสติปัญญาของพระองค์ในความรอบรู้และความเข้าใจทุกอย่างเพื่อเราจะทำงาน ของพระองค์ร่วมกันด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ท่ามกลางเราทุกคนในเช้าวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน นี่นะครับวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องในพระธรรมตอนนี้ในหัวข้อพลังแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับพลังแห่งความเป็นนะ พลังแห่งความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน <coughs> นะครับใน พระคัมภีร์ตอนนี้ <coughs> อาจารย์เปาโลก็ได้หนุนใจพี่น้องที่คริสตจักรที่เมืองโครินธ์นะครับ เพราะเห็นว่าที่โครินธ์นั้นมีปัญหามากมายเกิดขึ้น <coughs> ทำให้มีผลต่อการทำงานของพระเจ้า พี่น้องในการทำงานของพระเจ้านั้นมันเป็นการ ทำงาน ไม่ใช่เหมือนในโลกนี้เป็นการทำงานฝ่ายวิญญาณ เป็นการทำงานเพื่อให้เกิด ผู้คนได้รับการแตะต้องจากพระเจ้าเพื่อจิตใจเขาจะกลับใจใหม่เพื่อที่เขาจะต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามา อยู่ในชีวิตของเขาเป็นพระเจ้าผู้ให้ชีวิตใหม่เป็นพระเจ้าผู้นำทิศนำทางเขานั้นการทำงาน พระเจ้านั้นเออมันทำงานคนเดียวไม่ได้เนาะ เออมันต้องทำงานเป็นทีม นะเป็นกลุ่ม เพราะนั้นการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนั้นมันก็มี ความคิด นะที่หลากหลายมีคำพูดที่หลากหลายมีการกระทำที่หลากหลายมันนั้นมันอาจจะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างอาจจะเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งบ้างนั้นอาจารย์เปาโล หนุนใจ พี่น้องที่โครินธ์และเราทุกคนในการทำงานของพระเจ้าให้ เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อที่ เมื่อเราทำงาน ของพระเจ้าเนี่ยการรับใช้พระเจ้าร่วมกันเนี่ยและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มันก็จะเกิดพลัง นะครับเกิดพลังในการรับใช้ เกิดเอ่อเกิดการขยาย ต่อ อาณาจักรพระเจ้านะครับเพราะนั้นวันนี้ เอ่อทำตอนนี้ทำให้เรานั้น เกิดความ เชื่อร่วมกันเกิดความหวังใจร่วมกันแล้วก็อยู่ในความรักของพระเจ้าร่วมกันเพื่อที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องในพลังแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะจะมี เหตุผลอยู่ สามอย่าง สามสิ่งนะครับที่เราจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อที่จะทำให้การงานของพระเจ้าที่เราดูแลรับผิดชอบนั้นเกิดผลนะเกิดการขยายนะครับ ประการแรกนะครับ ประการแรก เหตุผลที่เราจะต้อง มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับคริสเตียนผู้เชื่อทุกคนต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะหนึ่งเป็นคำสั่ง เป็นคำสั่งของพระคัมภีร์นะครับเป็นคำสั่งของพระคัมภีร์ ที่ได้ สั่งไว้พระเจ้านะสั่งไว้การการที่เรา ฟังเสียงพระเจ้าการที่เราอ่านพระวจนะพระเจ้าแล้วเราทำตามนั้นเรียกว่าความเชื่อนะครับ เป็นการสำแดงความเชื่อ ที่มีต่อพระเจ้าผ่านพระคำของพระองค์เพราะนั้นถ้าเราเชื่อในพระเจ้า ว่าพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเราเป็นผู้สร้างเรา พระคำก็มาจากพระองค์ เราก็ต้องเชื่อฟัง พระวจนะของพระเจ้านะครับ ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่งนั้นบอกว่าแต่ปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่และพระ วาทะทรงดำรงอยู่กับพระเจ้า นั่นหมายความว่า พระเจ้านะคือ คำพูดที่ตัดออกมาคือคำพูดที่ พูดออกมาเพื่อให้ให้ เราทุกคน ได้รู้จักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็น บุคคลเป็นพระเจ้าและเป็นบุคคลที่ ทำให้ เราทุกคนนั้นได้ สัมผัสได้ สามารถ สื่อสารได้นะครับ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ ทำให้เรารู้ว่า พระเจ้านั้น อยู่ตั้งแต่ อดีต ปัจจุบันแล้วก็ไปถึงอนาคตนิรันดร์กาลครับเพราะนั้นเราจึงต้องยอมรับว่า คำพูดของพระเจ้าก็คือพระเจ้านะครับในยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสี่บอกว่าเพราะว่าถ้าได้ทรงสภาพของเนื้อหนังและทรงอยู่ท่ามกลางเรา และเราทั้งหลายได้เห็นสง่าราศีของพระองค์คือสง่าราศีอันสมกับพระบุตรองค์เดียวที่บังเกิดจากพระบิดาบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง เพราะฉะนั้น เมื่อ เมื่อเราเชื่อในพระเจ้าเราจึงต้องเชื่อในพระเยซูคริสต์ เพราะว่าพระองค์ ทรงลงมาบังเกิดในโลกนี้ด้วยด้วยพระวาทะของพระเจ้าที่จะปลดปล่อย มนุษย์คนบาปทุกคนได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้กลับมาอยู่ในเส้นทางแห่งการทรงนำของพระเจ้าเพื่อที่จะเกิดผลดีในทุกสิ่งนะครับในตอนท้ายบอกว่าบริบูรณ์ด้วยพระคุณและ ความจริงนั่นหมายความว่าเอ่อเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ นะ เชื่อในคำสอนของพระองค์และทำตามคำสอนของพระองค์นั้น ชีวิตของเราทุกคนก็จะ เอ่อเกิดผลดีในทุกสิ่ง บริบูรณ์และพรั่งพร้อมนะครับนะ นะด้วยสง่าราศีของ พระเยซูที่อยู่ในเราครับนั่นนี่คือสิ่งที่เราจึงต้องเชื่อฟัง พระคัมภีร์ให้ มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามบอกว่าจงเพียรพยายามให้ คงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ซึ่งพระวิญญาณทรงประทาน นั้นด้วยสันติภาพเป็นพันธนะนะครับ นั่นหมายความว่าวันนี้เอ่อเราเราต้องเชื่อ แต่การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยบางทีมันทำภายในวันเดียวไม่ได้มันมันต้องเอ่อ มันต้องทำอย่างต่อเนื่องเพราะนั้นมันต้องใช้ความพยายามความเพียรนะมันจึงจะเกิดขึ้นเพราะนั้นเอ่อเมื่อเรามีความตั้งใจและ ความเพียรพยายามร่วมกันความอดทนร่วมกันเนี่ยเราก็จะเห็นผล นะ ถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในวันหนึ่งแล้ว การ เกิดผล บริบูรณ์ในชีวิตในครอบครัวของเราในการงานของเราในคริสตจักรของเราก็จะเกิดขึ้นนะครับ ประการที่สองนะครับ นะ เหตุผลที่เราต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นการดำเนิน ชีวิตของผู้เชื่อนะครับเพราะนั้น เอ่อเราจะมีแต่ความเชื่อที่เป็น เอ่อเป็น นิตินัยไม่ได้นะครับพี่น้อง เออเราเชื่อในพระเจ้านะมันมันก็เป็นนิตินัยเราเชื่อพระเจ้าด้วยใจเชื่อพระเจ้าด้วยปากแต่ว่าถ้าเราไม่มีการปฏิบัตินะ ในการดำเนินชีวิตที่ ส่งผลออกมาในความเชื่อนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ เรา เราได้ สำแดงออกได้ว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะนั้นวันนี้คริสตจักรที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครอบครัวที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจึงต้องดำเนินชีวิตที่สำแดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะในครอบครัวในคริสตจักรเพื่อให้เห็นถึงการ เติบโตและเกิดผลเหมือนคริสตจักรสมัยแรกเนี่ย <coughs> คนก็ ผู้นำเหล่าสาวกก็ดำเนินชีวิตนะอย่าง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในกิจการบทที่สี่ข้อสามสิบสองคนทั้งปวงที่เชื่อนั้นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและไม่มีใคร <coughs> ไม่มีใคร ไม่มีใครนำสิ่งของที่ตนมีอยู่นั้นเป็นของตนเองแต่ ทั้งหมดนั้นเป็นของกลางเป็นของส่วนกลางนี่คือ การสำแดงชีวิตของ พี่น้องในคริสตจักรสมัยแรกผ่านการนำของอัครสาวกสิบสองคนเนี่ย ก็ทำให้ผู้เชื่อในสมัยนั้นนะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการดูแลกันเมื่อพี่น้องเดือดร้อนก็เอาสิ่งของมารวมกันนะแล้วก็แจกจ่ายให้คนที่ขัดสนนั้นนะครับก็เห็นถึงการขยายนะพอเห็นก็เห็นถึงการขยายของคริสตจักรเห็นถึงการแตก คริสตจักรออกไปอย่างมากมายนะเห็นถึงความกล้าหาญถึงความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ กิจการบทที่สองข้อสี่สิบสี่ บอกว่าบรรดาผู้ที่เชื่อนั้นก็อยู่พร้อมกันนะที่แห่งเดียวกันและทรัพย์สิ่งของของเขาเหล่านั้นเขาก็ เขาก็เอามารวมกันเป็นของกลางนะเพื่อแจกจ่ายเพราะนั้นนี่นี่เห็นถึง การ การมีชีวิต อยู่ในความเชื่อร่วมกันอย่างแท้จริงและสำแดงออกนะด้วยความเชื่อแล้ววางใจในผู้นำดังนั้นวันนี้ถ้าเราเราเชื่อและวางใจในผู้นำนะ เราจะเป็นในครอบครัวหรือเป็นในคริสตจักรเราก็จะเห็นถึงการ มีส่วนร่วมกันแล้วก็เห็นการขยายของคริสตจักรร่วมกันนะครับอย่างเต็มที่นะครับ นั้น ในคริสตจักรสมัยแล้วก็มีการสำแดงชีวิตเช่น การ ร่วมกันหักขนมปังทุกวันสืบไปนะครับ ร่วมกันสามัคคีธรรมเนี่ยร่วมกันรับน้ำองุ่นนี่นี่คือการสำแดงเห็นว่าการ การมีชีวิตกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ เขาเราทุกคนนั้น ต้อง ต้องเชื่อฟังและก็ทำตามนะ ประการที่สามนะครับเหตุผลที่เราต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนอกจากเป็น เพราะว่าพระ พระคัมภีร์เป็นคำสั่งจากพระคัมภีร์แล้วนะ เป็น หลักในการดำเนินชีวิต แล้วนะครับ พึ่งแสดงถึงการนำไปใช้ความเชื่อและการนำไปใช้แล้วประการที่สาม เหตุผลที่เราต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรในครอบครัวก็คือ เป็นการสำแดงพระคุณของพระเจ้านะครับ เป็นการสำแดงพระคุณของพระเจ้า แต่เปาโลก็ได้หนุนใจ พี่น้องที่โครินธ์ใช่ไหมครับว่าเออ เพราะว่าชีวิตของของพี่น้องในโครินธ์นั้นได้สำแดงชีวิตออกมา ในหลักการดำเนินชีวิตเนี่ยแสดงให้ให้ทุกคนได้เห็นถึงพระคุณของพระเจ้าใช่ไหมครับที่อยู่ในตัวเขาเหล่านั้น ทำให้เขานั้นได้ใช้ของประทานต่างๆได้อย่างเกิดผลแล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่ เสียหายเลยแล้วก็ทำให้เห็นถึงชีวิตที่มั่นคงของคนเดินติดตามพระเจ้าในสมัยนั้นเพราะนั้น อาจารย์เปาโลจึงหนุนใจว่า ให้ไม่ไม่ให้ มีชีวิตในการแตกแยกกันแต่ให้มีชีวิตที่ มีชีวิตที่ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในทั้งในด้านความคิดและการตัดสินใจทุกอย่างร่วมกันนั้นนี่คือสิ่งที่ สำแดงออกมาในพระคุณของพระเจ้านะครับ เพราะนั้นวันนี้เราเราจึงต้อง สำแดงพระคุณของพระเจ้าโดยใจที่ขอบพระคุณเสมอร่วมกันในการรับใช้ในการ เกิดผลในการรับพระพรที่มาจากพระเจ้านะครับ เพื่อที่ เราจะเห็นถึงการดูแลที่มาจากพระเจ้า สองโครินธ์บทที่แปดข้อหนึ่งถึงสี่นั้น อาจารย์เปาโลได้หนุนใจว่ายิ่งนั้นยิ่งกว่านั้นพี่น้องทั้งหลายเราใคร่ให้ท่านทราบถึง พระคุณของพระเจ้าโดยที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานแก่คริสตจักรต่างๆในแคว้นมาซิโดเนีย เพราะวันนี้เพราะว่าเมื่อข่าวที่พวกเขา ถูกทดลองอย่างหนักได้รับความทุกข์ยากความยินดี ล้นพ้นของเขาและความยากจนและความ <coughs> แสนเข็ญ เหล่านั้นก็ล้นออกมาเป็นในใจด้วยความอบอุ่นอารีของเขา เพราะข้าพเจ้าเป็นพยานได้ว่าพวกเขาได้ถวายโดยความสามารถของเขาที่จริงก็เกินความสามารถของเขาเสียอีกและเขาก็ยังได้วิงวอนเราอย่างมากมายให้เรายอมรับของถวายนั้น นะพี่น้องนี่คือสิ่งที่ พี่น้องที่โครินธ์ก็ได้สำแดงพระคุณพระเจ้าด้วยการช่วยเหลือพี่น้องด้วยการถวาย สิ่งของที่จำเป็นต่อพี่น้องที่ทุกข์ยากลำบากนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ เอ่อเราทุกคนจึงต้อง สำแดงพระคุณของพระเจ้าให้ทุกคนได้เห็นถึงความรักของพระเจ้านะความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันออกมาเพื่อที่จะทำให้ ที่ที่เกิดความทุกข์ยากลำบากนั้นเกิดพลังและเกิดการรวมใจกันนะครับ สองโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดบอกว่าในที่สุดนี้พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอลาก่อนท่านจงปรับปรุงตัวให้ดีจงมีกำลังใจที่ดีจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจงอยู่ร่วมกันอย่างสันติเพราะพระเจ้าแห่งความรักและสันติสุขทรงสถิตอยู่กับท่านนะครับเพราะนั้นพี่น้องก่อนที่อาจารย์เปาโลจะ <coughs> ได้ จากพี่น้องโครินธ์ก็ได้ หนุนใจอีกครั้งหนึ่งว่าให้มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้มีการปรับปรุงตัวนะครับให้ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติแล้วก็อยู่ในความรัก และสันติสุขที่มาจากพระเจ้าที่อยู่ร่วมกันวันนั้นก็ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้เราทุกคนเชื่อว่าเมื่อเรา มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระเจ้าไม่ว่าจะอยู่ในครอบครัวอยู่ในการงาน หรืออยู่ในการรับใช้ทุกอย่างจะเกิดผลดีในทุกสิ่ง เอเมนนะครับเราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันที่วันนี้เราจะ เห็นพลังแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในชีวิตส่วนตัวของเราในครอบครัวของเราและในการทำงานของพระเจ้าในคริสตจักรของเรา ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ ที่ถ้อยคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ทำให้เราเกิดพลังเกิดความ เชื่อ เกิดความไว้วางใจ ในความรักของพระองค์ที่มีต่อเราทุกคนในคริสตจักรพระบิดาวันนี้ขอให้เรา มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่ว่าจะในชีวิตส่วนตัวในครอบครัวในการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรที่เราจะเชื่อฟังพระคำของพระองค์ในทุกถ้อยคำที่พระองค์ทรงพูดกับเราพระบิดาเจ้าข้า ขอให้เราสำแดงชีวิตในความเป็นการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันออกมาในการรับใช้พระเจ้าโอ้ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอ พระเจ้าทรงโปรดที่จะทำให้เราได้เห็นถึง พระคุณของพระเจ้าที่เต็มล้นในชีวิตเราทุกๆวันที่จะทำให้เรานั้นได้สำแดงพระคุณของพระเจ้าออกไปสู่ ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเรารอบข้างเราและในการทำงานพันธกิจของพระเจ้าที่จะเกิดผลดี ผ่านพระคุณความรักของพระเจ้าในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระองค์ทั้งหลายจึงขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้ทุกถ้อยคำอธิษฐานในเช้านี้เกิดผลดีจากการรวมใจกันด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของเราทุกคนร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ